สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาสูบน้ำ เตรียมหว่านข้าวครับ ข้าวนาปรังครับผม เตรียมหว่านข้าวนาปรังครับ เอาน้ำลงนา จะสูบน้ำออกจากสระก่อนครับ เขาเจ้าก็กำลังเตรียมเหมือนกันนะครับผม บรรยากาศรอบๆ รอบๆ ครับ น้ำเขาเจ้าปล่อยมาเต็มคลองแล้ว น้ำเขื่อนลำปาวครับผม กาฬสินธุ์ครับผม อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับ เตรียม เตรียม บรรยากาศครับรอบๆ หว่านเกิดแล้วก็มีครับ เขียวแล้ว เริ่มเขียวแล้ว บรรยากาศรอบๆ นี่ จะดูดน้ำจากสระเหนียวครับผม จะมีปลาบ่บุครับผม รอติดตามครับ บรรยากาศรอบๆ โอ้ย <coughs> นี่แหละเขาว่าครับผม เมืองกาฬสินธุ์ เมืองน้ำดำครับผม เบิ่งเอานะครับผม น้ำดำครับ กับดินดำ กาฬสินธุ์เมืองน้ำดำครับ รอบๆ น้ำกำลังลงสระลงนา โอเคครับผม